ทิวลี่บิ๊กบอม ช็อกโกแลตเข้มข้น ข้าวพองกรอบกรอบคาราเมลเยิ้มเยิ้มอร่อย เวเฟอร์อะไรเนี่ยใหม่ทิวลี่บิ๊กบอมอร่อยระเบิดฟินกระจาย โจอี้ทิวลี่บิ๊กบอม ช็อกโกแลตเข้มข้น ข้าวพองกรอบกรอบคาราเมลเยิ้มเยิ้มอร่อย เวเฟอร์อะไรเนี่ยใหม่ทิวลี่บิ๊กบอมอร่อยระเบิดฟินกระจาย
โอ้โห ขอเสียงกรี๊ดดังๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ทุกคนคะเคยเห็นแต่ในโฆษณาไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ตัวจริงหล่อขนาดนี้เนี่ย ใครว่าหล่อขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
ครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้โห วันนี้แฟนๆมาเยอะขนาดนี้ โจอี้ตื่นเต้นไหมจ๊ะ
ตื่นเต้นมากครับ
อยากรู้วิธีหายตื่นเต้นไหม
อยากรู้ครับ
เราต้องขอกำลังใจจากแฟนๆ เดี๋ยวลองขอแบบหวานๆหน่อย
<laughs>
<laughs> มาลองดูว่าเขาจะขอยังไงนะคะ
ขอเสียงหน่อยจ้า โอเคครับ
หวานขนาดนี้กรี๊ดอีกทีได้ไหมจ๊ะ
ขอบคุณครับ
โอเคเชิญนั่งเลยนะคะเชิญนั่งเลยนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงไลฟ์สไตล์กันบ้าง
ครับ
เราแอบไปเห็นนะใน Facebook แฟนคลับบอกว่าคิวของโจอี้เนี่ยแน่นมากๆ มีงานทุกวันเลยทำงานทุกวันแบบนี้เหนื่อยไหมจ๊ะ
มีเหนื่อยมีเครียดบ้างครับบางวันนี้แบบคือวันหยุดนี้ก็แบบเขาเรียกว่าซ้อมทำเพลงอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าผมมีตัวช่วย
ว้าว เวลาเหนื่อยทำเพลงคิดเพลงไม่ออกตัวช่วยคืออะไรคะโจอี้
ทิวลี่บิ๊กบอมจ้ะ
โอ้ย มันยังไงคะ เวลาที่แบบเหนื่อยแล้ว คิดเพลงไม่ออก หยิบทิวลี่บิ๊กบอมขึ้นมากัดปุ๊บ มันรู้สึกไงจ๊ะ
มันรู้สึกมีพลังงานในการแบบใช้ชีวิตการทำสิ่งต่างๆนะครับ
ทำให้เราแบบว่าคิดเพลงออกมีพลังงาน
ใช่แล้วครับ
มี energy นะคะ
ใช่แล้วครับ
แล้วทีนี้นะคะเราทราบมาว่าเนี่ยคุณโจอี้อะค่ะ ชอบทานทิวลี่มากๆเลย
โอ้อยากบอกว่า ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กๆเลยครับตั้งแต่แบบ น่าจะแบบประถมเลยก็ว่าได้นะครับแบบว่า
ค่ะ
ทานตลอดคือ สมมติยายขอตังค์ยายอย่างเงี้ย2 บาทไปละทิวลี่
2 บาทได้ทิวลี่แล้วนะคะ
สมัยก่อน ครับ
คือชอบตั้งแต่เด็กแล้ววันนี้ค่ะ พอโตขึ้นมาได้เป็นพรีเซนเตอร์ของทิวลี่รู้สึกยังไงบ้างคะ เล่าถึงความประทับใจให้เราฟังหน่อยค่ะ
โหมัน ต้องก่อนอื่นต้องบอกว่าต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่เลือกผมด้วยนะครับ เพราะว่า ผมไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งจากที่เราแบบว่า ขอตังค์ยายที่อยู่บ้านนอกนะครับ อยู่ร้อยเอ็ดเนี่ยขอตังค์ยาย2
ครับ
บาทไปซื้อขนมก็ซื้อทิวลี่อะไรแบบเนี้ยจนมาถึงตอนนี้เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ได้เห็น การแบบเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างของทิวลี่จนมาตอนนี้มีทิวลี่บิ๊กบอมมันก็น่าตื่นเต้นแล้วก็
อ้า ว
มันได้ texture ใหม่ด้วยครับก็อร่อย อร่อยแบบ อร่อยขึ้นไปอีก
พูดอย่างนี้แล้วนะคะ ผู้บริหารยิ้มเลยนะคะ นอกจาก
<laughs>
เครียดคิดไม่ออกก็ทานทิวลี่บิ๊กบอมนะคะ
ครับ
ทีนี้พูดถึงทิวลี่บิ๊กบอมแล้วเป็นตัวใหม่ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ได้ลองทานแล้วใช่ไหมคะ
ลองทานแล้วจ้ะ
ชอบไหมอยากให้รีวิวให้ทุกคนฟังหน่อยว่าทานทิวลี่บิ๊กบอมแล้วเป็นยังไงบ้าง
โหอยากบอกว่า คือ มันจะได้ texture ใหม่มากๆนะครับ คือจะมีความเป็นเวเฟอร์ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
มีความหอมของช็อกโกแลตแล้วก็ มีคาราเมลด้วยนะครับ แล้วก็ได้เคี้ยว ข้าวพองด้วยครับ มัน ใหม่มากๆกรุบๆจ้ะกรุบ
ข้าวพองมันจะแบบกรุบกรอบนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเกิดพูดเฉยๆเนี่ยนะคะ เราจะไม่เห็นภาพ
ๆครับ
ต้องลองค่ะเพราะว่าไม่ลองไม่รู้
ลอง โอเคครับ
พอลองแล้วเนี่ยนะคะ ทุกคนจะรู้สึกว่าอร่อยจนต้องตะโกนว่า
อร่อย เวเฟอร์อะไรเนี่ย
เรา